สวัสดีครับอยู่กับช่อง Bom Channel ผม ไม่ได้เจอกันนานเลยคิดจะเหล่าเนาะ โอเคก็วันนี้ก็จะมา ข้างนอกตอนทำให้นี้ไม่ได้เสียงฝนนะผมฝนตกประมาณ ไม่เชื่อเดี๋ยวเอาไปดูแล้วกัน โอเค นี่ครับฝนตกครับ โอ้โหฝนเยอะมากเลย ฝนตกมันเนี่ย ดีนะผมว่าไม่ได้ออกจากบ้านเนาะการเล่นที่จะกัดนะฮะกลัวโควิด-19 ไม่กล้าออกจากบ้านเนาะ ก็ขนาดนี้แหละไม่มีอะไรมากยืนชุดเหรอ อะมีอะไร โอเค โอเคนะเนาะ นั่นมันไปได้บ้านนะทำไมมันมีฝนตกด้วย กลัวระดับกลัวฟ้าร้องอะไรต่างๆครับ